ดูบอลกับจอช 4เมืองน่าเที่ยวประจำวันนี้ 4 คู่ 4 สนามเมืองที่ 1 เวียดนาม U23 พบกับอินโดนีเซีย U23 คู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เวียดนาม U23 เวียดนามฟอร์มร้อนแรงยิงเฉลี่ย 2 ลูกต่อนัดในรายการอาเซียนชนะ 3 นัดติดเกมรุกดุดัน และครองบอลดีส่วนอินโดนีเซียแม้เป็นเจ้าถิ่น แต่ฟอร์มยังไม่นิ่งเกมรุกยังพลาดง่ายยิงได้น้อยแรงเชียร์ก็ช่วยได้แค่บางส่วนเวียดนามดูเหนือกว่ามีลุ้นเสมอหรือชนะใน 90 นาทีควรรองเวียดนามดีกว่าเมืองที่ 2 ดินาโมมอสโกพบกับ PFC โซชีให้เลือกเชียร์ไปที่ดินาโมมอสโกฟอร์มดีกว่าอย่าและชัดเจนไร้พ่าย 5 นัดติด ชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนโซชียังแถวแพ้ถึง 3 จาก 5 นัดหลังเกมนี้บอลถ้วยดินาโมเล่นในบ้านต่อครึ่งควบลูกดูจากฟอร์มแล้วน่าเชียร์เจ้าบ้านมากกว่าเมืองที่ 3 เดต้าจิลานพบกับโคเปนเฮเกนคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โคเปนเฮเกนเดต้าแพ้มาก่อน 0-2 เกมนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าจะฮึดแต่เจอโคเปนเฮเกนที่ฟอร์มแรงชนะ 4 นัดติดและเพิ่งต้อนมาในเลกแรกแถมสถิติก็เหนือกว่านิดหน่อยเมืองที่ 4 เล็กเนียเรกยวิกพบกับเคฟลาวิกคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เคฟลาวิกเล็กเนียเรกยวิกฟอร์มแย่ณรั้งอันดับ 12 แพ้บ่อยเกมรับมีปัญหาส่วนเคฟลาวิกอันดับ 6 ฟอร์มดีกว่าเยอะโดยเฉพาะเกมเยือนที่แข็งแกร่งฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้จอร์ดด้วยนะครับส่วนใครอยากได้เพิ่มเติมกับจอร์ดตามได้ที่ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน